ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ ไม่ได้เจอกันนานนะคะ แฟนๆ ต้นไม้สบายใจนะคะ วันนี้ก็ มาเก็บนะคะ ไหลนะคะ ไหลของถุงเงินถุงทองนะคะ ให้แฟนคลับ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่า คุณลุงนะคะ ก็มาขอแบ่งปันนะคะ อันนี้ก็ เนื่องจากเรายังไม่ได้มีจำหน่ายเนาะ จริงๆแล้วเราทำ อ่าแต่ละต้นด้วยความรักแล้วก็ด้วยความที่ชอบต้นไม้อยู่แล้วนะคะ ตัวนี้ก็มีแบ่งปันให้นะคะ คุณลุง เอฟ ซี นะคะ วันนี้เราก็จะมาเก็บไหลกันค่ะ อันนี้ให้แฟนคลับจาก จังหวัดสมุทรปราการนะคะ เพื่อนๆ อ่าไหลนี้นานแล้วนะคะ ที่เคยถ่ายให้ดูนะคะ หลังจาก อ่าแฟน แฟนๆต้นไม้สบายใจได้ดูกันนะคะ ตัว อ่าเง่าถุงเงินถุงทอง ต้นใกล้ๆกันนี้จะเป็นต้น อ่า บอนสีเสือพรานนะคะ ไม่ใช่ต้นถุงเงินถุงทองนะตัวนี้ อันนี้ไหลถุงเงินถุงทองเนาะ เขาก็จะ ไหลมาไกลนะคะ ถึงตรงนี้นะคะ จากต้น เง่ามาไกลพอสมควร ตัวนี้เราก็จะมาแงะให้นะคะ คุณลุง นะคะ เอาไปขยายพันธุ์กันนะคะ เพื่อนๆ เนี่ยจะมีความเปราะหักและเห็นไหมคะ เปราะง่ายมาก แต่ตรงนี้ไม่ต้องห่วงนะคะ ยังไงเขาก็ ขึ้นอยู่ดีนะคะ อันนี้จะให้คุณลุงไป ชำเองนะคะ วิธีชำก็เหมือน อ่าที่ทำให้ดูในคลิปวิดีโอนะคะ ง่ายมากนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ